คือตั้งแต่เกม DunkcityDynasty เปิดเนี่ยผมก็ใช้เวลาทั้งหมดของผมที่มีนะครับในการเล่นแค่ Luka ตัวเดียวเลยนะครับเพื่อที่ผมนะครับจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดครับและมารีวิวให้เพื่อนๆฟังได้ดีที่สุดครับจนตอนนี้นะครับผมโซโล่จนขึ้นมาอยู่ rank Diamond แล้วนะครับโดยการเล่นเพียงแค่ Luka ดอนจิกตัวเดียวเลยนะครับผมและนั่นนะครับในวันนี้เราจะไปรีวิว Luka ดอนจิกในเกม DunkcityDynasty นะครับว่าตัวละครเป็นยังไงดีไหมเล่นยังไง และทำยังไงให้ขึ้น Diamond ครับถ้าเพื่อนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยและเราไปลุยกันเลยครับโอเคครับเราจะมาดูความสามารถของพี่ Luka ก่อนละกันนะครับเราไปดูกันที่ attribute กันเลยครับก็นี่ครับอย่างที่เพื่อนเห็นครับว่า perimeter offense และ drive playmaking ของ Luka เนี่ยจะเป็นจุดเด่นของพี่แกเลยนะครับหรือว่าวงนอกการเข้าในแล้วก็ playmaking ก็คือการส่งนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าผมให้ฉายาพี่แกเป็น king of offense จริงๆนะเพราะว่าไม่เพียงแต่พี่แกสามารถที่จะทำแต้มได้เองแล้วนะครับพี่แกสามารถเปิดช่องและทำให้เพื่อนทำแต้มได้ด้วยนะครับผมแต่ถ้ามองจริงๆว่าพี่แกไม่สามารถที่จะป้องกันได้ดีเท่าไหร่นะครับถ้าเจอคนที่หา space ได้ดีอย่างจอร์แดนคลาร์กสันเดวินบุ๊กเกอร์อะไรเงี้ยกันแทบไม่ค่อยได้ครับแล้วก็ถ้าเจอวงในอย่างรัสเซลเวสต์บรูคหรือว่าไซออนวิลเลียมสันก็กันไม่ได้เหมือนกันครับ <laughs> คือต้องมีตัวช่วยกันเอาง่ายๆนะฮะโอเคเราไปดู attribute ของพี่ Luka ดอนจิกกันดีกว่าครับอย่างที่เห็นครับว่าพี่แกจะเน้นในเรื่องของ mid range lay up นะครับ3แต้มพอได้เนาะเอาจริงๆ3แต้มเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ 139 อันนี้เป็นเพราะผมใส่ rune นะ จริง ๆ แล้วมันอยู่ที่ประมาณ 110 กว่าเท่านั้นครับ เรียกว่าพอได้แล้วกันนะครับ แล้วก็เน้น dribble เน้น pass แล้วก็ movement consistency ครับ คือเอาจริงๆเนี่ย Luka นะครับเป็นตัวที่สามารถทำแต้มเองได้ พอสมควรไม่ได้เก่งมาก แต่พอที่จะหาทางเอาตัวรอดและทำแต้มได้นะครับ แต่ที่เน้นๆคือการดึงตัวประกบและส่งซะมากกว่านะครับเราไปที่จุดอ่อนจุดแข็งเลยนะครับ จุดแข็งของพี่ Luka เลยคือการดึงตัวประกบ หาช่องว่างให้เพื่อนส่งได้ทำแต้ม mid-range ได้เข้าในได้ และขณะที่เขาลำเนี่ยเขาสามารถที่จะส่งให้เพื่อนได้ทันที โดยมี skill Magic Pass ที่สำคัญมากๆนะครับสามารถที่จะส่งให้เพื่อนได้แทบจะเรียกได้ว่าส่งปุ๊บเพื่อนรับปั๊บได้ทันทีเลยครับและพี่แกนะครับสามารถที่จะยิง mid-range ได้นี่คือจุดแข็งของพี่แกทั้งหมดนะเรามาดูกันที่จุดอ่อนบ้างครับสิ่งแรกเลยนะครับที่เป็นจุดอ่อนที่ผมเห็นหนักมากๆเลยคือ ability การยิง 3 คะแนนของพี่แกครับบอกเลยว่ายิง 3 แทบจะไม่ consistent หรือว่าไม่สม่ำเสมอเลยนั่นเองครับ ไม่ว่าผมจะอัพ 3 แต้มพี่แกไปมากแค่ไหนนะครับ พี่แกก็ยิงพลาดอยู่เยอะมากๆจริงๆครับ เรียกได้ว่าไว้ใจไม่ได้เลยนะฮะ และอย่างหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนของพี่แกครับสำหรับบางคนพี่แกอาจจะเคลื่อนไหวช้านะครับ และถ้าคู่ต่อสู้เดาทางของ Luka ออกเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าหาทางไปไม่เป็นเลยครับสำหรับ Luka นะ เพราะฉะนั้น Luka เป็นตัวที่ต้องพึ่งเพื่อนมากๆครับ เนื่องจาก ability ของพี่แกเนี่ยมันมาเพื่อเล่นกับเพื่อนด้วย และนี่คือจุดอ่อนในการ solo rank ครับเพื่อนๆและจุดอ่อนอย่างสุดท้ายของ Luka ดอนจิกครับคือเรื่องของการ defense ครับอันนี้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าแทบจะกันใครไม่ได้เลยนะครับยิ่งฝั่งเป็นพวก scorer นะครับไม่สามารถที่จะตามทันหรือว่ากันวงในได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับแล้วเมื่อเราพูดถึงเรื่อง ability ในการชู้ต3ของเขาที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับมันก็เลยพาเพื่อนๆมาถึง rune ของผมนั่นเองนะครับจริงๆนะฮะ rune Luka เนี่ยถ้าไม่นับโค้ดกับ rune เนี่ยจริงๆ 3 แต้มเขาอยู่ประมาณ 110 กว่าเท่านั้นเองนะครับผมบวกโค้ดกับ rune ไปจนมันขึ้นมาประมาณ 140 ได้ก็คือยากมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น rune ให้เพื่อนเห็นครับสามารถพอดูได้นะครับเพราะ rune พวกนี้จะเป็น rune ที่ผมยัดเข้าไปนะครับเน้นในเรื่องของ 3 คะแนนครับเพราะว่าผมคิดว่า Luka เนี่ยสามารถที่จะหาช่องยิง 3 ได้ดีมากๆ แต่เพียงแค่ไม่มี ability Base ability เขาไม่สามารถจะยิง 3 ได้ เพราะฉะนั้นถ้าผมเพิ่มตรงนี้กดรูจุดด้อยของเขาตรงนี้ได้นะ ผมคิดว่าตัวเขาจะดีมากๆครับ ซึ่งผมก็ใช้อยู่ก็โอเคเลยนะ แล้ว rune ที่เหลือที่ผมใส่นะครับ ก็จะเน้นไปในเรื่องของการส่งเนาะ เรื่องการ dribbling แล้วก็ 2 คะแนนครับ ผมแค่เพิ่มในเรื่องที่เขาทำได้ดีอยู่แล้วทำให้ดีขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นเนาะ เอาละครับ ต่อไปนะครับคือวิธีเล่น Luka นะครับ เล่นยังไงให้โหดเล่นยังไงให้ขึ้น Diamond ได้นะครับ เล่นยังไงให้มีประโยชน์ต่อทีมนะครับ โอเค อย่างแรกผมต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่า Luka เป็นตัวละครที่น่าจะเรียกได้ว่าครีเอทีฟที่สุดในเกมแล้วนะครับในเรื่องของสไตล์การเล่นเนาะว่ามันสามารถที่จะ chain combo skill นะครับแล้วสามารถที่จะทำให้เราเลือกสไตล์การเล่นเลือกวิธีการเล่นเลือกการยิงเลือกการหยุดได้ตลอดเวลาจริงๆนะครับถ้าเพื่อนไม่เข้าใจผมจะแสดงให้เพื่อนดูนะครับอย่างเพื่อนๆดูครับตอนนี้นะครับผมสมมติผมไม่ได้อัพ skill อะไร Luka มาเลยสิ่งที่ผมทำได้คืออย่างนี้ครับปึ๊บ แล้วยิงใช่ไหมอันนี้คือไม่ได้อัพอะไรเลยนะสมมติไม่ได้อัพอะไรเลยแต่ถ้าผมอัพเต็มผมสามารถทำอย่างนี้ได้ครับปึ๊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 บเห็นไหมฮะคือ Luka มันสามารถที่จะเลือกได้ตลอดเลยว่าคุณจะทำอะไรคุณจะไม่ทำอะไรเมื่อกี้ไม่ใช่แค่ move เดียวนะครับผมเอาหลายๆ move มารวมกันครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถทำอย่างนี้ก็ได้ครับทำเหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ว่าหยุดตรงกลางอย่างเช่นปุ๊บมาทางนี้เข้าในหมุนแล้วหยุดแล้วหยุดยิงตรงนี้เลยก็ได้นะแล้วแต่เราเลยครับอยู่ที่ว่าเราต้องการที่จะ fake คู่ต่อสู้ตอนไหนเลือกทำแต้มตอนไหนมันอยู่กับเราหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยบอกครับว่า Luka เป็นตัวที่ดึงตัวประกบได้ดีครับเพราะว่าถ้า Luka เข้าไปอย่างนี้ผมบอกเลยนะเข้าไปปุ๊บใช่ไหมหมุนเข้าไปปุ๊บปุ๊บเนี่ยคือมันต้องมีคนมาช่วยกันแหละพอถ้าไม่มีคนมาช่วยกันไอคนที่กัน Luka อยู่บอกเลยว่าลำบากครับทำให้มันจะมีคนหนึ่งเพื่อนว่างครับและอย่างที่บอกครับว่า Luka เป็นตัวหนึ่งที่สามารถ chain การส่งได้ครับคุณที่จะเข้าในแล้วก็หยุดแล้วก็ส่งออกเมื่อไหร่ก็ได้จริงๆนะแบบว่าสมมติเราต้องการที่จะส่งออกแล้วไม่ยิงตอนนี้ก็ได้ครับเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราต้องการเลยจริงๆครับเพราะฉะนั้นผมเลยบอกครับว่ามันเป็นตัวที่อันตรายมากๆเมื่อมีคนมา double team ผมเมื่อไหร่ผมส่งให้เพื่อนเพื่อนทำแต้มได้ทันทีครับโอเคมาถึงวิธีการเล่นกันบ้างนะครับเล่นยังไงกดอะไรบ้างนะครับผมโอเคก็อย่างแรกผมต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ chain combo skill เยอะมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะเพื่อนๆอัพพยายามอัพ Luka ให้เต็มนะครับและเข้ามาในโหมดนี้ กดเองลองกดลองเรียนรู้ด้วยตัวเองครับอย่างเช่นผมเข้ามาแรกๆผมก็กดแค่ glide three ยิงก่อนเนาะอย่างแรกแล้วก็ลองดูครับว่าอ๋อเรากด glide three แล้วเราสามารถที่จะ cancel glide three ได้นะเราเข้าในแล้วหมุนได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือเราต้องเข้ามาแล้วลองกดเรื่อยก่อนกดไปเรื่อยให้เราแบบชินแล้วก็รู้ว่าปุ่มไหนคือปุ่มไหนท่าไหนอะไรยังไงแล้วเมื่อเราชินเราจะเก่งครับแต่ผมนะมีท่าที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าท่านี้ดีท่านี้หลอกได้เยอะท่านี้อะไรเงี้ยผมพอแนะนำได้แต่เรื่องการฝึกแบบละเอียดจริงๆเพื่อนๆต้องเข้ามาลองเองนะอันนี้ผมพูดเลยนะครับผมดูคนอื่นผมก็ไม่รู้เรื่องกันผมต้องลองทำเองเหมือนกันนะครับท่าที่หลอกคนได้เยอะนะครับคือท่านี้เลยครับอย่างแรกง่ายๆนะคือการ glide three แล้ว fake แล้ว shoot อีกทีหนึ่งอันนี้แม่งหลอกคนได้เยอะจริง เราแค่ glide three คนบางคนมันโดดแล้วครับแล้วเราสามารถที่จะ fake นะแล้วก็มายิงได้อีกทีหนึ่งอันนี้ก็ใช้ได้เยอะนะครับผมหรือว่าจะเป็นท่า full combo ไปเลยนะครับคือปุ๊บนะแล้วก็หมุนเข้าใน fake หนึ่งที fake หนึ่งทีแล้วก็ fake หนึ่งทีอันนี้ก็ต้องอัพเยอะหน่อยนะ skill ต้องอัพเยอะหน่อยแต่ว่าเมื่อเราอัพเต็มแล้วใช้หลอกคนได้เยอะเหมือนกันนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับท่า simple นะครับเราแค่ทำเป็นไดแล้วก็เรา fade ออกมาเลยแล้วยิงเลยครับ แล้วบางทีมันได้3คะแนนเช่นลูกนี้ก็ได้3เหมือนกันนะครับคือมันใช้ได้ดีครับท่านี้หลอกคนได้เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่เก่งนะครับไม่เป็นไรครับเรา dive เข้าในเนาะแล้วก็หมุนๆอะไรไปครับแล้วส่งเพื่อนก็ได้ปกติเพื่อนก็จะว่างบ่อยเหมือนกันนะครับท่านั้นแหละประมาณนี้แหละคือง่ายๆครับคือเพื่อนๆต้องเข้ามาเองแล้วมาลองฝึกเองมาลอง practice เองนะครับแล้วหาท่าที่ตัวเองถนัดแล้วคิดว่าได้ผลแล้วก็ลองใช้ดูครับถ้าคุณ master แล้วสุดท้ายคุณก็มีประโยชน์ครับเชื่อผมจริงๆแนะนำได้ประมาณนี้ครับสุดท้ายเพื่อนๆต้องฝึกเองนะต่อไปครับท่า ulti ครับท่า ulti คืออะไรท่า ulti คือเมื่อคุณกดปุ๊บมันจะ step back ออกมายิงอย่างนี้ครับแต่แน่นอนครับว่า Luka ดอนจิครับเป็นตัวที่มีความครีเอทีฟค่อนข้างสูงครับเพราะฉะนั้น ulti เขาก็ให้คุณเรียกครับว่าคุณจะ step back ออกมาและกดอีกทีก็ได้มันจะ fake แล้วเข้าไป float ได้3คะแนนเหมือนกันนะครับผมก็นั่นแหละครับเอาไป chain combo กับพวกอันนี้ได้นะเรา fake ดันเข้าไปดันออกมาอะไรเงี้ยนะฮะก็ลองดูครับต้องลองเข้ามาฝึกกันเองแล้วก็ลองม้วนๆลำๆกันเองนะครับผมแล้วสุดท้ายคุณก็จะเข้าใจหลักการของ Luka ดอนจิครับนะแล้วคุณก็จะเก่งได้ในที่สุดครับต้องฝึกครับผมเน้นชั่วโมงการบินเลยผมบอกเลยตัวนี้นะครับแต่อย่าลืมครับว่าตัวนี้มันไม่ได้ลำแค่อย่างเดียวนะต้องส่งด้วยนะครับใครที่เล่น Luka ดอนจิก็อย่าลืมนะครับผมส่งกันด้วยเด้อ
ต่อไปนะครับเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับที่เล่น Luka ยังไงให้ขึ้น Diamond ครับข้อที่1นะครับตัวเราต้องพึ่งเพื่อนร่วมทีมครับพยายามส่งให้เพื่อนเล่นเยอะๆครับยิ่งมีตัวทำแต้มอย่าง PG Clay เดโรซันก็พยายามส่งให้เขาลองเล่นดูครับถ้าเขาเล่นไม่ได้เราค่อยเล่นเองนะข้อ2ครับพยายามเข้าในออกนอกสลับกันครับทำให้คู่ต่อสู้เดาทางเราไม่ถูกครับข้อที่3ครับถ้าใส่
ผมใส่รูนเยอะมากเลยนะเว้ย
rune 3ก็ให้ยัด3รัวๆไปเลยครับแต่ถ้าไม่ใส่ให้เน้นยิง2จะชัวร์กว่าเยอะครับข้อที่4ครับเวลาส่ง Magic Pass จะเสีย ulti ไป
อ่อน
350 หน่วยนะครับเพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อนเล่นนะครับอย่าเล่นท่ามั่วเด้อข้อที่5ครับท่าไหนที่คิดว่ายิงแล้วจะติดป้องกันให้ส่งเลยนะครับอย่าฝืนเพราะมันจะไม่ลงอยู่แล้วนะเสียบอลเปล่าๆครับข้อที่6ครับถ้าในทีมไม่มีตัวทำแต้มเราเนี่ยแหละครับต้องเล่นพยายามทำแต้มเองไปเลยครับอย่าไปส่งให้เซนเตอร์แล้วไปทำให้เขาหนักใจเด้อเขาทำแต้มไม่ได้อยู่แล้วครับนอกจากสว่าเราดึงตัวประกบได้เราส่งให้เซนเตอร์ยัดในอันนี้โอเคข้อที่7ครับ
มันต้องแบบ เติมไว
ulti จริงๆกดแค่รอบเดียวจะดีกว่าครับเพราะว่ามันจะ step back มาไกลมากครับยกเว้นว่าถ้าคิดว่ามันโดดแน่ๆเราค่อยกดอีกรอบหนึ่งนะเพื่อเข้าไป float เพราะว่าบางทีเรากด2รอบตลอดเนี่ยคู่ต่อสู้มันเดาทางได้มันตบเราตอน float ได้ตลอดครับข้อที่8ครับเรื่องการป้องกันครับตัวเราต้องเดาทางศัตรูให้ได้เดินไปดักรอครับไม่งั้นไม่ทันนะเพราะว่าเราไม่มี skill ป้องกันครับยิ่งเจอตัวอย่างดีบุ๊กหรือว่าจอร์แดนคลาร์กสันพอจอร์ดอย่างนี้เราต้องเดาทางเขาให้ได้ครับและข้อสุดท้ายครับข้อ9ครับฝากไว้ง่ายๆครับวิธีเล่น Luka จริงๆแล้วมันคือการพยายามดึงตัวประกบแล้วส่งนะแต่ถ้าดึงแล้วไม่มีใครตามก็ยิงจบแค่นั้นเองครับส่วนใครอยากดู
ขอฮุกหน่อยแล้วกันเกมเนี้ย
journey ของผมในการขึ้น Legend หรืออยากเข้ามาพูดคุยกันสามารถเข้ามาดูกันได้ใน YouTube ไลฟ์สดเวลาประมาณ6โมงเย็นนะครับ stream เกือบทุกวันครับอย่าลืมเข้ามาดูกันเด้อแต่สุดท้ายผมอยากฝากเพื่อนๆไว้นะครับว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับชั่วโมงบินของเรานะเรายิ่งเล่นเยอะเราก็ยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไม่มีทางหรอกที่เพื่อนๆดูคลิปผมจบแล้วไปเล่นแล้วจะขึ้น Diamond เลยนะเราก็ต้องใช้ประสบการณ์ของเราด้วยเราต้องเจอกับตัวด้วย
แหมเพื่อน rebound ดีจัด ชอบ มาก ขอลองเล่นเลยแล้วกันขอลองเล่นเลยแล้วกัน
muscle memory เนี่ยเราต้องกดไปเรื่อยจน muscle memory เรามันจำได้ด้วยสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับการไต่
สวยนั่นแหละ ไม่บอลหรอก
rank ขึ้น Diamond ครับเพื่อนๆ
เข้าในเรียบร้อย คำถามสุดท้ายนะครับ คือไอ้เจ้า player ตัวนี้ Luka ดอนจิในเกม DunkcityDynasty เป็นตัวละครที่ดีหรือเปล่านะครับคำตอบคือดีนะครับ แต่ไม่ที่สุดในเกมอยู่แล้วนะครับที่บอกกับว่าข้อดีของพี่แกคือเป็นตัวที่ดึงตัวประกบได้ดีนะครับ set play เพื่อนได้ดีนะครับเป็น offensive king สามารถหาพื้นที่เองได้ทำแต้มเองได้ยิง 2 เองได้ ถ้าใส่ rune 3 สามารถยิง 3 เองได้ด้วย แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นตัวที่ทำแต้มได้ดีขนาดนั้นนะครับและรวมถึงเพื่อนร่วมทีมบางทีเราก็อาจจะได้เพื่อนร่วมทีมที่ไม่ค่อยดีด้วย เพราะฉะนั้นการที่เราต้องพึ่งเพื่อนร่วมทีมบ่อยๆเนี่ยเนื่องจากเป็นตัว team player เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรา rank ขึ้นไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับแต่แน่นอนครับว่าถ้าคุณ master Luka ได้ผมบอกเลยคุณแม่งคุกโคตรมันจริงๆเกมนี้นะครับอย่างที่เพื่อนได้เห็นไฮไลท์ไปเนาะและอีกอย่างหนึ่งคือ 3 แต้มแม่งเป็นปัญหาจริงๆเพื่อนยิง 3 แต้มไม่ค่อยจะลงเลยครับ Luka ต้องยัด rune 3จริงๆนะครับมันทำให้ Luka แม่ง drop tier ลงมาเยอะเหมือนกันนะแต่นะครับถ้าคุณ master ได้ผมว่า Luka เป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับแต่แน่นอนว่าจะสู้เชสู้เคอรี่อะไรพวกนั้นคงสู้ไม่ได้หรอกโอเคเข้าคุณเพื่อนดูจบนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับที่อยากจะใช้ Luka หรือว่าอยากจะขึ้น Diamond นะครับก็เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นแรงใจด้วยเด้อ